สวัสดีจ้า มาทงมาทาอีกจ้ามื้อนี้ แม่พรรณีกำลังแต่งตัวถุงเท้าค่ะถุงเท้ากำลัง ใส่ถุงเท้าค่ะพี่น้อง ล้อมูค่ะ ล้อมู ทั้งเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติค่ะพี่น้อง วนเวียนอยู่แถวนี้ละบริเวณใกล้ๆกันนี่ละค่ะเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ไปหมองนึง เมื่อนี้ก็มากลับมาหมองเก่าอีกค่ะพี่น้อง หาโศกค่ะ ฝนตกเด้ค่ะเมื่อวานเนี่ยก็บ่รู้ว่ามันที่เป็นยังไงอันใดที่เกิดขึ้นก็บ่รู้ กับแมงดา ถ้ามีฝนมีหยังมานี่เขาจะรู้เลย สัมภาระค่ะ สัมภาระ หลายอันหลายอย่างค่ะบ่ใส่ถุงเท้าบ่ได้ค่ะพี่น้องย่านหอยเชอรี่ ย่านหอยเชอรี่ เสียงปลา เสียงปลาบ่อน ถ้ามันบ่ถือก็จะได้เซามาค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ถือก็จะได้เซามาค่ะ บ่ได้มาอีก จะมาเสียงเป็นบุญเป็นงานอันใดแน่เนาะค่ะหน้านี่ก็เป็นบุญพระเวทค่ะ หน้านี่เป็นบุญพระเวท เทศมหาชาติค่ะ เสียงดนตรีเขามาหาบอกอยู่ใกล้ดอกนะ บ่เป็นหยังดอกวะ เออ ใส่ถุงข้าวก่อนค่ะ บ่ใส่บ่ได้ค่ะสมัยแต่ก่อนน่ะมีปิงค่ะแต่ว่าสมัยนี้บ่มีปิงแต่ว่าหอยเชอรี่ค่ะ ย่านเหยียบหอยเชอรี่ อันตราย การหาอยู่หากินก็ได้ งานบ้านก็มีอีกค่ะ มาบ่โดนก็ว่าใส่เวลาบ่โดนนี่แหละค่ะก็สิมันมานี่ก็ได้ หาโมงกว่าหาโมงกว่าสองมื้อแล้วกลับบ้าน หอดบ่หอดเที่ยงบ่พอเที่ยง เสียงธรรมชาติค่ะเสียงนกเสียงกา พี่น้องเอ้ยเอาขนมมา เมื่อวานนี่แม่เจียนเอาขนมมาห่อบักใหญ่ หวังว่าจะเอามากินแก้เมื่อยพักเมื่อย กาจกไปกินเลยค่ะพี่น้อง นี่แต่ถุงพลาสติกซะสู้ซะซ้ายก็ว่ามัดไว้ดี มัดไว้ดีปันได้ก็ยังมาเอาไปกินได้โอ้ย เขาก็จะอยากจะหิวเฮือได้สันดอก ความอยากความหิวของเขานี่ก็ได้ หาเลี้ยงชีพ เขาก็หาเลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขา นี่แหละค่ะลุงสอนนี่แหละค่ะ ค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง เสียงนกเขาค่ะ <laughs> ฟังเสียงนกเขาน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อืม อืม มาผ่อนคลายไปอีกอย่างหนึ่ง ผ่อนคลายมาทงก็ได้ ยินเสียงนกเสียงกา ก็บ่วุ่นวายคืออยู่ทางบ้าน เสียงรถ มาถูกไม้มาตัดไม้เท่าใดเนาะเนาะ แม่พรรณีก็นั่งถาหมู่ค่ะพี่น้อง นั่งถาหมู่ นั่งฟังเสียงธรรมชาติ เว้าคุยไปค่ะผู้เดียวกับธรรมชาติค่ะกับพี่น้องนี่แหละ อืม นกเขาตัวนี้อยู่ทั้งนี้ค่ะ อืมทั้งนี้ก็มีค่ะเสียงขานรับกันเนาะค่ะเนาะตามภาษานกเขาคู่รักจังเพื่อนว่านล่ะค่ะ เสียงขานรับกันค่ะทั้งตัวหนึ่งกับขันทั้งหนึ่งตัวหนึ่งกับขานรับทั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง อืมฟังดีดีเด้อค่ะ ขานรับกันดีดี สมัยแต่ก่อนค่ะมีผู้เฒ่าเพิ่นมาต่อนกเอาพะเนียดมาต่อนกเขาค่ะซุมื้อนี่บ่มีค่ะ บ่มีผู้เฒ่าเอาพะเนียดมาต่อนกเขาเลยเอาไปเลี้ยงนกเขากัน ซุมื้อนี่บ่มีค่ะ สมัยแต่ก่อนเนาะค่ะสมัยแต่ก่อนกับสมัยทุกมื้อนี้บ่คือกัน ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชมขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ ค่ะขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ